สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีมังกรนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกันยายนปี 2564 อย่ารอนะคะ คลิปมันจะยืดยาวไปเนาะ ดูที่งานก่อนเลยนะคะให้งานคุณขึ้นมา4ใบนะ การงานของคุณในช่วงนี้ เป็นไปได้ด้วยดี นะคะ ในบางท่านเป็นเจ้าของกิจการ ก็ไปได้ดีเช่นกันโดยเฉพาะงานรับเหมาก่อสร้าง เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้าง Import Export งานที่ติดต่อกับต่างชาติทุกชนิด ทำกันจนเหนื่อยนะคะเมื่อยหลังเมื่อยไหล่กันเลยล่ะ นะคะ งานที่ติดต่อกับต่างชาติตรงนี้มันคืออะไรถ้าหากเป็นตรงนี้ก็คงจะเป็นพวก Grab นะคะ Grab ไม่ใช่ของไทยเนาะของต่างชาตินะคะ อะไรอีก Shopee Lazada อะไรอีก JD Central ก็ไม่ของไทยนะ อะไรอีกAlibaba Facebook Instagram YouTube YouTuber ทั้งหลาย แล้วก็อะไรอีกที่ไม่ได้เอ่ยถึง Amazon ของอเมริกา นี่คืองานที่ติดต่อกับต่างชาตินะคะ ไปได้ดีค่ะนะใช้ ความมีมนุษยสัมพันธ์เขาช่วยด้วยนะคะติดต่อสื่อสารกันดีๆนะคะนะแต่คุณเก่งอยู่แล้วคุณได้ อยู่แล้วนะคะ แต่คุณต้องระวังนะคะ ถ้าหากมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องแก้ไขมันได้โดยตัวเอง มืดแปดด้านเลยก็มีหันหาใครมาช่วยก็ไม่เจอ ให้หาแฟนนะคะ ปรึกษาแฟน นะคะเอ่ยก่อนอันนี้เอ่ยก่อนนะเดี๋ยวเรื่องคู่เดี๋ยวตามมานะ การเงินของคุณไพ่เงินไม่ขึ้นเลยไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่มีเงิน นะคะการเงินของคุณก็มาพร้อมกับงานที่คุณทำเนี่ยแหละค่ะ ได้อยู่ค่ะไม่ต้องห่วง นะเราควบคุมรายรับไม่ได้แต่เราควบคุมรายจ่ายได้ ปรับสักนิดนึงนะคะนะปรับนิดเดียวเอง ก็อาจจะปวดหัวกับเด็กๆหน่อยที่บ้านนะหลายท่านที่มีลูกหลานที่บ้านนะ ระวัง เรื่องอุบัติเหตุนะคะมีคนตีนผีอะค่ะ ขนของอะไรไม่รู้มาเต็มหลังรถเลยมาชนคุณนะระวังเลยให้ไม่เกิดกับคุณนะก็จะเกิดขึ้นกับเด็กซิ่งที่บ้าน มันขึ้นมาอย่างนี้เนาะนี่ตัวคุณนะคะนี่ก็ตัวคุณนะคะนะนี่ก็เด็กๆที่บ้านนะไพ่เด็กมันขึ้นก็ต้องพูดซะหน่อยนะ ขนอะไรมาไม่รู้เต็มลำรถมาชนคุณนะคะระมัดระวังด้วยนะ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้กับตัวคุณนั้นมันก็จะผ่านไปเลยรอดไปเลย นะคะ แล้วแต่พื้นดวง แล้วแต่พื้นดวง คนเรากระทำไม่เหมือนกันมีจิตใจที่ไม่เหมือนกันแต่ตรงนี้ดูรวมให้ทั้งหมดต้องเอ่ยไว้ก่อนเพราะไพ่ไม่ดีมันขึ้นมาไพ่ดำๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> อ่ะเรามาดูเรื่องความรักดีกว่า คนโสดในเดือนนี้ขอให้คุณทำตัวให้ดูดี นะคะดูสวยดูหล่อกันก่อนเพื่อสร้างโอกาสในการ พบเจอนะคะเรา คือไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นคนดีไงเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ บ่งบอกไว้ว่าเราจะมีโอกาสหรือไม่ก็คือเอาลุคของเราการดูแลตัวเอง ทำยังไงก็ได้ให้ดูมีเสน่ห์ขึ้นมานิดนึง ไม่จำเป็นต้องเปรี้ยวไม่จำเป็นต้องเท่สุดขั้วไม่ต้อง เอาอย่างที่เป็นตัวเรานั่นแหละ นะคะ เสื้อผ้าไม่ต้องแบรนด์เนมหรอกค่ะของธรรมดาทำให้เราดูดีก็มีต้องถมไปเนาะนะ จะสร้างโอกาสให้คุณได้พบเจอนะคะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนี่แหละ การแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ได้ช่วยให้คู่เรา มีความสุขและชื่นมื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ชาวราศีมังกรนั้น support เรื่องเงินเอาไว้ด้วยนะคะ นะเศรษฐกิจภายในครอบครัวนะคะสำคัญ นะมันมีเรื่องให้คุณต้องจ่ายอยู่แล้ว ปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กที่บ้าน ซึ่งบอกได้เลยว่าต้องปรึกษาคู่ นะปรึกษาคู่ พ่อแม่ก็พอปรึกษาได้ หัวหน้างานก็พอปรึกษาได้แต่อาจไม่มันปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะนั้นปรึกษาญาติผู้ใหญ่ปรึกษาแฟนที่บ้านอย่าเก็บ เรื่องนี้มาแก้ไขเอง รู้สึกว่าจะไปไม่รอดนะคะแปดดาบประกบตัวคุณนะคะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วไม่รอดต้องหาที่ปรึกษาค่ะปรึกษาใครไม่ได้แฟนญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน คนที่เราเคารพนับถือ นะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนั่นแหละ นะ ไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณก็จะเกิดขึ้นกับเด็กที่บ้าน ต้องหาที่ปรึกษานะคะ นะ ส่วนเรื่องงานนั้นงานของคุณโอเคแล้วไม่อยากจะพูดมากเพราะว่า คุณก็ทำเป็นทำเก่งอยู่แล้วนะทุกสาขาอาชีพนะคะ นะ แต่ ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาเวลาที่เราไปพบปะไป meeting อะไรอย่างเงี้ย ประชุมอะไรอย่างงี้นะ ก็ บางทีก็ทำหูทวนลมบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีลูกพี่เรามันค่อนข้างที่จะ เจ้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ย นะในเรื่องงานนะนี่คือข้อติติงนะคะ ทำหูทวนลมไปบ้าง พยักหน้าบ้างพอไม่ต้องเถียงแค่นี้เอง นะในเดือนนี้นะ ไม่มีอะไรจะติจริงๆเพราะว่ามันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากด้วยนะ แต่ธรรมดานะคนเรามันต้องมีปัญหาอยู่แล้ว แก้กันไป อย่าได้ท้อแท้ใจเป็นอันขาด ฮึดสู้ต่อทุกวัน นะคะยิ้มสู้ทุกวัน มองโลกในแง่บวกจะทำให้คุณคิดอะไรต่อมีอะไรออก มามากมายเลยนะคะคิดอะไรออกต่างมากมายนะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ